พ้วงเล้งเกี่ยม ตอนลมปราณลึกล้ำ นักพรตอิดเฉงร้างกระบี่ยาวขึ้น กวาดแกว่งคราหนึ่งบงการว่าก่อตั้งพยุหะคำสั่งพอถ่ายทอดออก เสียงใจเสื้อปะทะลม ดังพรึบพรับเงาขนพุ่งพล่านสับสน เหล่านักพรตแยกย้ายกระจายออก ประจำตำแหน่งอันเหมาะสม รายล้อมกี้กลางไว้กึ่งกลาง กี้กลางคำนึงในใจ ดูจากสภาพการนักพรตอิดเชงเป็นผู้บงการพยุหะกระบี่ขบวนนี้ ดังนั้นเพ่งตาวาวับจับจ้องมองอิดเชงคล้ายกับคู่ต่อสู้ของตนมีเพียงนักพรตอิดเชงคนเดียว ฝ่ามือตลบฟ้าที่นอกค่ายกลหินกิ้วกลางแม้ตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมกลับยืนตระหง่านง้ำดุจขุนเขาบรรพต บุคลิกท่วงท่าสงบเยือกเย็นต้องรอบนับถือเลื่อมใสอย่างสุดหัวใจ พลันได้ยินนักพรตอีกเชนตวาดังกังวานสลัดข้อมือขวาปลายกระบี่สั่นปลิ้วเป็นประกายสามวงสืบแทงใส่กี้กังทางด้านหน้าดุจสายฟ้า นักพรตอีกเชงพอเคลื่อนไหวนักพรตอีก7คนก็ลงมือแยกย้ายจู่โจมจากตำแหน่งทิศทางต่างๆใส่กี้กลางเป็นจุดเดียว พริบตานั้นประกายกระบี่ผนึกแน่นหนาดุจร่างแหสะท้อนประกายแปลบปราบบาตาชวนให้ตาละหลานพระราปลาย พยุหะกระบี่แปดทิศนับเป็นไม้ตายแขนงหนึ่งของสำนักบุตตึงอย่างแท้จริงเพียงอานุภาพเริ่มต้นก็สร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้พบเห็นจนขวัญสะท้าน ยามนั้นกระบี่ทั้ง8เล่มจ่อคุกคามใส่จุดสำคัญบนร่างกายกี้กลาง8แห่งห่างกันไม่ถึง2เชี้ยพาได้ยินกี้กลางแค่หัวร่องเย็นชาขยับวูบกระหนึ่ง ร่างกี้กลางคล้ายมัจฉามุ่นวารีทะลวงผ่านประกายกระบี่ทั้ง8ราวปาฏิหาริย์สู่ถึงเบื้องหน้านักพรตอิดเชง อากัปกิริยานี้รวดเร็วว่องไวสุดเปรียบปราณ ที่แท้ใช่ออกด้วยท่าร่างใดกลับไม่มีผู้ใดเห็นชัดตา นักพรตอิดเชงยิ่งตื่นตระหนกกว่ารีบถลันเบี่ยงมาด้านข้างเป็นการหลบเลี่ยง แต่กี้วิกางดูออกว่านักพรตอิดเชงเป็นผู้บงการพยุหะกระบี่แปดทิศหากคิดสลายขบวนพยุหะมีแต่สยบนักพรตอิดเชงก่อน ยามนั้นไหนเลยยินยอมปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามหลบเลี่ยงได้ตะปบพ้วงเล้งเกี่ยมออกกรีดจู่โจมด้วยท่าหงเหินมังกรทะยาน ประกายกระบี่กระจายเจ้าเสียงครางอย่างเจ็บปวดพลันดังตามติด ข้อมือขวาของนักพรตอิดเฉงถูกกรีดเป็นบาดแผลทางยาวโลหิตสดๆไหลทะลักไม่อาจยึดกุมกระบี่มั่นกลายมีปล่อยกระบี่ร่วงหล่นลงสู่พื้น นักพรตอิดเฉงยามเจ็บปวดรวดร้าวต้องส่วนเซถอยไปสองก้าว ขบวนพยุหาปั่นป่วนโรนเลขึ้นวูบ เจกระบี่บูเติงที่หลงเหลืออย่าว่าแต่คิดถลานเข้าช่วยเหลือกระทั่งกระบวนท่าที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ออกยังไม่อาจเห็นชัดตา นักพรตอิดเฉงเป็นผู้บงการขบวนพยุหะมันเมื่อรับบาดเจ็บไม่สามารถห่างหารสืบต่อ ขบวนพยุหะแปดทิศย่อมไม่อาจแผ่อานุภาพอย่างเต็มที่ เพียงกระบวนท่าเดียวก็สลายพยุหะกระบี่แปดทิศนับเป็นอุบัติการณ์ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นักพรตอิเชงประกบนิ้วสกัดจุดห้ามโลหิตกล่าวว่าพวกเราไป เจ็ดกระบี่บูตึงที่หลงเหลือสถานตื่นจากผวังค์ตรึงลานท่อมล้อมนักพรตอิเชงหันกายหมายออกจากดงไม้ กี้กลางพันกล่าวเสียงกังวาน ช้าก่อน นักพรตอิเชงชะงักเท้าลงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านยังมีคำแนะนำใดสั่งสอนหรือ หวังให้ท่านเน้นย้ำต่อเจ้าสำนักบูตึงว่า อย่าได้ลืมเลือนกำหนดหน้าที่เหลายวกปิงเล้าในเมืองอึ้งกัง อาตมาจะถ่ายทอดวาจาตามนี้ อย่างนั้นพวกท่านเชิญเถอะ นักพรตอิดเฉงไม่กล่าวมากความ ชักชวนซือตีทั้งเจ็ดโลดแล่นออกจากดงไม้ ฝ่ามือตลบฟ้าเพิ่งรับรู้วิชาฝีมือสูงล้ำสุดยอดของกี้กังยามเมื่อแปดกระบี่บูตึงหายลับจากคลองจากสุข มันจึงระบายลมยาวๆกล่าวว่า กี้เสียวเฮียบเล่าวันนี้นับว่าเปิดหูเปิดตาแล้ว ทอดตาทั่วยุทธจักร เกรงว่าน้อยคนนักที่จะสามารถรับมือท่านครบสามกระบวนท่า กี้กลางกล่าวว่า หลักวิชาบูล้ำลึกไพศาลดุจห้วงมหานพใต้แผ่นฟ้าดารารายมียอดคนเหนือคนวิชาฝีมือเขาเจ้าเพียงนี้ นับเป็นอย่างไรได้ เสียวเฮียบถ่อมตนไปแล้ว หากแม้วิชาฝีมือกี้เสียวเฮียบไม่อาจนับเป็นอย่างไรได้เราหูยิ่งมิบังควรวิจารณ์ถึงหลักวิชาบู หยุดเล็กน้อยจึงถามว่า เราหูมีเรื่องคิดถามไถ่ไม่ทราบสมควรกล่าวจากปากหรือไม่ กี้กลางกล่าวว่าผู้อาวุโสถามไถ่ได้อย่างเต็มที่ เสียวเฮียบหากหานกับแปดกระบี่บูตึงครานี้ไม่ทราบมีจุดหมายใดเคลือบแฝงหรือ เขาเจ้ารับช่วงปณิธานของผู้อาวุโสท่านหนึ่งประลองฝีมือกับเจ้าสำนักบูตึงครานี้จึงคิดทดสอบแนววิชาสำนักบูตึงดู ฝ่ามือตลบฟ้าเห็นกี้กังเมื่อเอ่ยอ้างพาดพิงถึงนามผู้อาวุโสนั้น ก็ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามมิสะดวกกับการบ่งบอกข้อที่จริง ดังนั้นไม่ซักถามมากความ แต่คำนวณจากการที่มีกำหนดนัดกับเจ้าสำนักบูตึงแสดงว่าคนผู้นั้นต้องเป็นยอดฝีมือแห่งยุค ยามนั้นขบคิดอย่างว่องไวแล้วกล่าว กี้เสียวเฮียบยินยอมถ่อมตนรับชวนยี่เป็นยี่ตี เราหูในฐานะอาจารย์มันรู้สึกปลื้มปิติยิ่ง คิดฝากฝังชวนยี่ติดตามท่าน ท่องเที่ยวหาประสบการณ์ในยุทธจักรมิทราบเสียวเฮียบเห็นเป็นอย่างไรหรือ ตกลงกันตามนี้ฝ่ามือตลบฟ้าหันมากำชับชวนยี่อีกหลายคำค่อยอำลากิ้วกลางและพวกล่วงหน้าจากไปก่อน สีล้างสิมมองตามเงาหลังฝ่ามือตลบฟ้าจนลับตาจึงกล่าว กังกอท่านคิดกำหนดแผนเดินทางขั้นต่อไปอย่างไรหรือ กี้กางขบคิดแล้วกล่าวข้าพเจ้าคิดเดินทางสู่เมืองอึ้งกังในบัดดล คำนวณนับตามกาลเวลา น้าเตี๋ยวเคี้ยและพวกสามพี่น้องคงถ่ายทอดคำสั่งเราต่อเสนาบดีซ้ายขวาพวกมันอาจอยู่ในระหว่างเดินทางจากน้ำไห้มายังเมืองอึ้งกลางแล้ว อย่างนั้นพวกเราต้องรีบรุดเดินทางกัน ดังนั้นทั้งสี่ทยอยออกจากดงไม้เป็นระลอกสุดท้าย5 วันให้หลัง กี้กลางสี่ล้างสิมสามดาวนีรวมทั้งงี้ตีชวนยี่ ควบขับม้าเดินทางถึงเมืองอึ้งกัง พอย่างเข้าสู่ตัวเมือง กี้กลางและพวกพลันพบว่าสภาพการผิดท่าไป ที่แท้ในร้านอาหารตามท้องถนนตรอกเล็กซอยน้อยกระจายเต็มไปด้วยชนชาวผู้ลิ้มจำนวนมากมายก่ายกอง ชนชาวผู้ลิ้มเหล่านี้มิเพียงครอบคลุมชาวสัมมาชีพและมิจฉาชีพทั้งยังมีคนของเหล่าสำนักมาตรฐานสร้างความตื่นเต้นสงสัยแก่กี้กัง และพวกอย่างยิ่งใหญ่หลวงดูจากสภาพการภายในเมืองอึ้งกังคงเกิดเหตุผิดปกติวิสัยกระตุ้นให้ชนชาวผู้ลิ้มจากทุกทิศทางเร่งรุดมาชุมนุมรวมกันที่แท้เป็นเรื่องราวใดกัน กี้กลางขบคิดเป็นเวลานานไม่อาจนึกหาสาเหตุความในออกจึงตกลงใจสืบเสาะจนพบเหลาสุราโยกปิงเล้าอันเป็นสถานที่บงการออกคำสั่งของพรรคพิทักษ์ธรรมก่อน เหลาโยกปิงเล้าเป็นร้านอาหารใหญ่โตที่สุดภายในเมืองทั้งยังผนวกกิจการโรงเตี๊ยมก่อตั้งอยู่ทางถนนตะวันออกของเมืองอึ้งกลาง กี้กลางพอถามไถ่จากผู้สัญจรก็ได้รับการชี้แนะทันที ยามเที่ยงตรงกี้กลางและพวกบรรลุถึงหน้าเหลาโยกปิงแล้วพันเห็นภายในเหลาแออัดด้วยผู้คนกลุ่มใหญ่ บุรุษหนุ่มอาภรณ์คล้ายเสมียนประจำเหลาผู้หนึ่ง กลับทุ่งเถียงเกียงงอนกับบุรุษกลางคนอายุ40เศษคนหนึ่ง ข้างกายคนชุดเสมียนยังยืนหยัดด้วยผู้รับใช้หนุ่มจำนวน4คน ที่แท้นับแต่เจ้าของเหลาเสมียนตลอดจนผู้รับใช้ประจำเหลาโยกปิงเล้าล้วนเป็นบุรุษหนุ่มอายุ12ปีถึง28ปี กีวิกางพอเห็นเช่นนั้นจึงฉุกคิดขึ้น น้าเตี๋ยวขี้กล่าวไว้มิผิดจริงๆคนของเหลาโยกปิงเล้า คงเป็นขุมกำลังที่ราชันอสิริบาทเพาะขึ้นตั้งแต่หลายปีก่อน ยามนั้นยังไม่ทราบว่าภายในเหลาเกิดเรื่องใดจึงกล่าวเบาๆกับเดนีทั้งสามพวกท่านรออยู่เบื้องนอกสักครู่ พางลงจากหลังม้า สาวเท้าเข้าเหลาป่าปนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคน คิดจำแนกแยกแยะเหตุการณ์ก่อน ได้ยินเสมียนนั้นกล่าวว่า ห้องพักของเหลาเราถูกผู้คนจับจองหมดสิ้นไม่อาจต้อนรับอาคันตุกะจริงๆ บุรุษกลางคนนั้นกล่าวว่า ฟังว่าโรงเตี๊ยมท่านยังมีเขตตึกชั้นใน หรือไม่แบ่งปันให้พวกเราพักพำนัก นั่นเป็นที่พักส่วนตัวของเราขอพี่ท่านสอหาที่พำนักจากสถานที่อื่นเถอะ หมายความว่าเสมียนท่านไม่ยอมผ่อนผันได้ เป็นเช่นนั้นจริงบุรุษกลางคนนั้นหัวเราะฮาฮากล่าวว่า ดูท่าเราจำต้องบุกฝ่าอย่างหักโหมแล้ว จบคำเบี่ยงร่างเล็กน้อยกลับพุ่งผ่านข้างกายเสมียนนั้น หมายบุกเข้าเขตตึกชั้นใน เสมียนนั้นตวาดสั่งว่า ขัดขวางมันไว้ หนึ่งในสี่ผู้รับใช้ที่ยืนหยัดอยู่ด้านหลังมันพันขยับกายวูบสอดขวางหน้าบุรุษกลางคนนั้นกล่าวว่า หยุดไว้ ผู้คนที่ชุมนุมอยู่ภายในเหลาล้วนเป็นชนชาวบุลิมพอเห็นท่าร่างอันคล่องแคล่วว่องไวของผู้รับใช้ต่างสะท้านใจวูบกำเริบขึ้น ที่แท้ผู้รับใช้เหลายกปิงแล้วรู้จักวิชาฝีมือด้วย บุรุษกลางคนนั้นหากล่าถอยในลักษณะนี้ย่อมเสื่อมเสียหน้าอย่างใหญ่หลวง ยามนั้นแค่หัวเราะกล่าวว่า คิดไปถึงคนของเหลายกปิงเล้าพลอยเรียนรู้วิชาฝีมือ หยุดเล็กน้อยจึงตวาดว่า หลีกไป ร่างฝ่ามือขวาขึ้นสวัสดฟาดใส่ทรวงอกผู้รับใช้ ผู้รับใช้นั้นไม่ถดถอยเลี่ยงหนี ยกมือขวากันปะทะอย่างหักโหม โครม ในเสียงระเบิดหนักๆบุรุษกลางคนและผู้รับใช้นั้นส่วนเสถอยไปคนละหนึ่งก้าว บุรุษกลางคนนั้นงงงันวูบ แม้แต่ชนชั้นผู้รับใช้ของเหลายกปิงเล้า ยังมีระดับฝีมือทัดเทียมกัน นับเป็นที่ผิดคาดหมายจริงๆ เมื่อเป็นเช่นนี้พลังฝีมือของเสมียน รวมทั้งเจ้าของเหลาย่อมสูงล้ำกว่านี้อีกมากนัก แต่ท่ามกลางสายตาของผู้คนจำนวนมาก นับเป็นความอัปยศอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นกระชากเสียงว่า เด็กร้ายกาจมีฝีมือไม่ใช่ชั่ว ลองรับเราอีกสองฝ่ามือ พลางไขว้สลับสองมือไม้กลาดฟาดใส่ พันแววเสียงดักแน่นสะท้านแก้วหูเสียงหนึ่งดังว่า หยุดมือ บุรุษกลางคนนั้นใจหายว่ากวาดมองมายังทิศทางต้นเสียง พบว่าผู้ส่งเสียงตวาดกลับเป็นบุรุษหนุ่มชุดขาว เขาหน้างามสง่าผู้หนึ่ง กี้ยุยกางพอส่งเสียงตวาดห้าม ก็กล่าวกับผู้ที่รายล้อมอยู่ว่า ทุกท่านโปรดหลีกทางสักรา ชนชาวบุริมล้วนเบี่ยงกายเปิดทางสายหนึ่ง กี้ยุยกางกล่าวคำขอบคุณ จากนั้นก้าวเดินเนิบหน้าผ่านไป ชั่วพริบตาบรรลุถึงเบื้องหน้าเสมียนประจำเหลา และผู้รับใช้ทั้งสี่ จึงกล่าวกับเสมียนนั้นว่า ท่านเป็นเสมียนประจำเหลากระมัง ข้าเจ้าห่อใต้นี่เป็นเสมียนเหลายกปิงเล้าขอถามกงจื้อคือ กี้กลางตวัดมือขวาวูบในมือไม่ทราบเพิ่มประกาศสิทธิ์มังกรซึ่งจะทำจากหยกบริสุทธิ์ตั้งแต่เมื่อใดกวัดแกว่งแสดงต่อห่อใต้นี้และเหล่าผู้รับใช้คราหนึ่งจากนั้นลดมือขวาลง อากัปกิริยานี้รวดเร็วว่องไวยิ่ง แม้แต่บุรุษกลางคนที่ด้านข้างยังเห็นไม่ชัดตาว่าเป็นของใด เสมียนห่อใต้นี้สถานทั้งร่างย่อกายลงไหมกราบกรานพร้อมกับเหล่าผู้รับใช้ กี้กลางโบกมือห้ามปรามกล่าวว่า ยามอยู่กลางชุมชนไม่ต้องมากมารยาท ห่อใต้นี้เปลี่ยนเป็นน้อมกายคารวะกล่าวว่า โบราณไม่ทราบว่าจูยินนายเร่งรุดมาไม่ได้ออกต้อนรับหวังให้โอโหสีด้วย กี้กลางสอดคำขึ้น เราไม่โทษว่าตำหนิท่านบัดนี้ล่าถอยไปด้านข้างเราจะสาสางเหตุการณ์เอง ห่อใต้นี้รับคำชักชวนผู้รับใช้ทั้งสี่มาด้านข้างยืนห้อยมือสำรวมชนชาวผู้ลิ้นภายในเหลาสงสัยยิ่งมิทราบบุรุษหนุ่มนี้มีความเป็นมาอย่างไรคำนึงขึ้นหรือคนผู้นี้เป็นเจ้าของเหลายกปิงเล้าหรือ แต่ทว่าในกลุ่มคนมีผู้คนเคยพบเห็นเจ้าของเหลายกปิงเล้ามาพบว่าห่อใต้นี้ ยังเคารพนบนอบบุรุษหนุ่มผู้นี้กว่าเจ้าของเหลาอีก กี้กลางเบือนหน้ามายังบุรุษกลางคนนั้นกล่าวว่า พี่ท่านมีนามสูงส่งใดหรือบุรุษกลางคนนั้นกล่าวว่า เขาเจ้าโอจื้อยู โอเฮียคิดฝ่าเข้าเขตตึกชั้นในคงไม่เห็นเหลายกปิงเล้าอยู่ในสายตากระมัง สายน้อยเป็นเจ้าของเหลายกปิงเล้าหรือ หาใช่ไหม อย่างนั้นไฉนสอดมือเข้ายุ่งเกี่ยวหรือ กี้กลางเค้นเสียงว่า เขาเจ้าจะเป็นตัวแทนของเหลายกปิงเล้า สั่งสอนท่านรู้สำนึกว่าเหลานี้หาใช่สารที่อวดโออำนาจได้ไหม หรือท่านคิดปรามือกับเรา ท่านออกจะประเมินตนเองสูงล้ำไปแล้วขอบอกตามความสัตย์ท่านยังไม่คู่ควรให้ข้าเจ้าปรามือด้วย โอ้จื้ออยู่หน้าแปรเปลี่ยนจนปั้นยากกระชากเสียงว่า อย่างนั้นท่านคิดสั่งสอนอย่างไรหรือ กี้กลางสาวเท้าถึงข้างประตูซึ่งทอดอยู่เขตตึกชั้นในห่างประมาณ3 เชี้ยหยุดยั้งยืนหยัดหันหลังให้กับผนังห้องเพ่งตามองโอ้จื้อยูกล่าวว่า บัดนี้ท่านรวบรวมพลังการฝึกปรือทั้งมวลทดลองบุกเข้าตึกชั้นในข้าเจ้าจะยืนหยัดอยู่ที่นี้โดยไม่ยื่นมือขัดขวางทั้งไม่ขยับเคลื่อนกายขอเพียงท่านก้าวข้ามธรณีประตูก็พำนักที่นี่ได้ มิเช่นนั้นข้าเจ้าจะลงมือสั่งสอนท่านสักครา เหล่าชนชาวบูลิ้มพอฟังล้วนครุ่นคิดอย่างสงสัยใจ บุรุษหนุ่มนี้คิดได้ลวดลายใดหรือ โอจือยูกล่าวอย่างคลางแคลงสงสัย ทั้งไม่มีผู้อื่นขัดขวางหรือ กี้กลางเน้นเสียงว่าไม่มีเด็ดขาดแต่ข้าพเจ้าขอบ่งบอกล่วงหน้าว่าท่านต้องใช้พลังฝีมืออย่างเต็มที่ ตกลง กล่าวจบรอบเกรงกล่าวภายในขึ้นก้าวยาวสู่ประตูที่ทอดเข้าสู่เขตตึกชั้นใน พ่อใต้นี้และเหล่าผู้รับใช้พอรับรู้ศักดิ์ศรีต่างยืนสงบสำรวม ไม่ในทัดทานขัดขวางจริงๆชนชาวผู้ลิ้มภายในเหลาบังเกิดความกระตือรือร้นสนใจขึ้นมา จับจ้องมองกี้กังและโอจือยูอย่างจดจ่อ กี้กังยืนสงบแน่วนิ่งท่วงท่าปลอดโปร่งเฉยชาคล้ายไม่เห็นความเคลื่อนไหวของโอจือยูก็มิปาน ยามนั้นโอจือยูห่างจากประตูเพียง5 เชี้ยพันเร่งฝีเท้าขึ้นหมายบุกรุกขึ้นไป หาคาดไม่ว่าเรื่องพิสดารพลันอุบัติขึ้น โอจือยูคล้ายเผชิญกับกำแพงพลังไร้สภาพชั้นหนึ่ง อากัปกิริยาชะงักค้างแต่กลางขันไม่อาจคืบหน้าแม้สักก้าวเดียว ความแตกตื่นของโอจือยูใหญ่หลวงสุดเปรียบประมาณเหลียวมองกี้กังเห็นยังยืนหยัดด้วยอิริยาบถเดิมชัดๆโอจือยูรวบรวมพลังภายในทั้งมวลขึ้นถดกายเข้าใหญ่จากนั้นถาโถมไปอย่างเร่งร้อน มันไม่โถมทะลวงยังพอทำหนาวพอถาโถมยังหากโหมร่างผ่านปิวกระดอนกลับไปด้านหลังกระแทกนั่งลงกับพื้น เหล่าชนบูลิมชมดูจนปากอ้าตาค้างคิดไปถึงกี้กลางอายุยังยาวกลับฝึกเปิดถึงขั้นแผ่พุ่งพลังลมปราณ ผนึกเป็นกำแพงพลังสกัดขัดขวางมิให้ฝ่ายตรงข้ามคืบหน้าล่วงล้ำพลังการฝึกปรือของกี้กลางสูงล้ำเยี่ยมยอดจนน่าสะพรึงกลัวจริงๆโอจือยูดิ้นรนลุกขึ้นยืนหยัดได้ยินกี้กลางกล่าวว่า ท่านระวังด้วย โอจือยูเงยหน้าขึ้นรู้สึกละลานตาวูบกี้กลางพิ้ววาบถึงเบื้องหน้าตวัดมือขวาขึ้น ฉาดฉาด โอจือยูไม่ทันมีความคิดหลบเลี่ยงสองแก้มก็ถูกตบใส่อย่างถนัดถนี ปรากฏรอยฝ่ามือประทับชัดเจน มุมปากปรากฏโลหิตไหลซึมออกมา โอจือยูแตกตื่นจนตะลึงลานยามกระดานหันกลับลืมเลือนปาดเช็ดคราบโลหิตที่มุมปาก กี้กลางแค่นหัวรอกล่าวว่าโอจือยูนี่นับเป็นการสั่งสอนท่านหวังให้จดจำบทเรียนในวันนี้อย่าได้ใช้ฝีมือคุกคามคนอีก โอจือยูอับอายจนแทบชำแรกพระสุธาหลบหนี มิกล้ากล่าวมากความหันกายออกจากเหลาทันทีกี้กลางเบือนหน้ามาอย่างห่อใต้นี้กล่าวว่า เสวียนแซ่ห่อเหลายกปิงแล้วมีคนจับจองพักพำนัก จนเต็มจริงๆหรือ ห่อได้นี้กล่าวนอบน้อม ถูกแล้วหลายวันมานี้ปรากฏชนชาวผู้ลิ้มจากทุกสาทิศ เร่งรถมาถึงห้องพักของเรา เราถูกจับจองจนเต็ม เพียงขีดขั้นเขตตึกชั้นในไม่ให้คนภายนอกพักพำนัก เขตตึกชั้นในมีห้องหับกี่หลังหรือ มีตึกแถวซ้ายขวาด้านในสุดเป็นหอสูงสามชั้น เอ่ยถึงตอนนี้ชนชาวผู้ลิ้มที่ห้อมล้อมอยู่พลันปั่นป่วนเล็กน้อย แยกออกเป็นทางสายเหนือ ปรากฏผู้คนจำนวนหนึ่ง มุ่งตรงมาอย่างกี้วิกัง